สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหน้าเศร้าเบิร์ดเคลื่อนไหวแล้วหลังตำรวจแถลงสรุปคดีแตงโมแห่ให้กำลังใจเสร็จสิ้นการแถลงข่าวเป็นที่เรียบร้อยสำหรับคดีที่สังคมจับตามองอย่างต่อเนื่องกับการเสียชีวิตของดาราสาวแตงโมนิดาซึ่งในวันนี้ 26 เมษายน 2565 ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้แถลงสรุปคดีโดยมีใจความว่าการเสียชีวิตของแตงโมเกิดจากความประมาทของคนบนเรือทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายไม่ใช่อุบัติเหตุและไม่ใช่ฆาตกรรมซึ่งแตงโมเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจจากการจมน้ำอีกทั้งบาดแผลขนาดใหญ่ที่บริเวณต้นขาสอดคล้องกับการปั่นของใบพัดเรือแต่เรื่องฉี่ท้ายเรือหรือไม่นั้นตอบไม่ได้โดยหลังจากที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแถลงสรุปคดีแตงโมแล้วนั้นด้านเบิร์ดแฟนหนุ่มของแตงโมออกมาเคลื่อนไหวทางอินสตาแกรมส่วนตัวด้วยการโพสต์ภาพคู่กับแฟนสาวแตงโมพร้อมข้อความ miss you so much แปลว่าคิดถึงคุณมากๆรวมถึงใน IG Story เบิร์ดโพสต์ภาพช่อดอกไม้สีขาวและรูปหน้าเศร้ารวมถึงสตอรี่คลิปวิดีโอที่น้ำทะเลกำลังพัดเข้ามาชายฝั่งพร้อมข้อความสั้นๆว่า you แปลว่าคุณท่ามกลางบรรดาแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจหนุ่มเบิร์ดเป็นจำนวนมากอาทิเป็นกำลังใจให้คุณเบิร์ดอีกท่านบอกว่าเชื่อในความดีของพี่ทั้งสองเป็นกำลังใจให้พี่เสมอนะอีกท่านบอกว่าสู้ๆนะคะอีกท่านบอกว่าเป็นกำลังใจให้นะคะพี่เบิร์ดเข้มแข็งนะคะเป็นต้นท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ